เขาเอ็กคิวไปแล้ว ไหวปะวะ <laughs> ไม่ไหว เลือดน้อยไป เดินละมั้ง ตีไปตีไปตีไปดูดเลือด ตัวเราเทรดได้อยู่แล้วนี่ขนาดยังไม่มีตัดเลือดนะเนี่ย ของกลางกูแย่เลยเว้ย สโลไว้ก่อนสโลตาเบอร์ตีม สโลไว้ตาเบอร์ตีมไว้ ใส่อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ตามนี้เลยเพื่อนนี่เดี๋ยวผมจะตัดช็อตนี้ เข้าไปก่อนผมจะตัดช็อตนี้เข้าไปก่อนตัดช็อตนี้เข้าไปก่อนไอ้นี่มันตี้ยกดาวปะเนี่ย <laughs> นี่มันตี้ยกดาวเดี๋ยวผมตัดช็อตนี้เข้าไปก่อนแล้วก็ให้รันเป็นคลิป ดูนี่เราไม่ปราณีใครทั้งนั้นนี่ รายงาน AK ก็ควรจะตรงไหนถ้าช่วงนี้ผมหายก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะเนื่องจาก ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ไปประชุมมาเรียบร้อยเลย หัวหน้าแผนกผม เล่นซะ <laughs> โอเคสวัสดีครับที่นี่เอาเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง Hope Gaming วันนี้เรามาอยู่กับ Allain กันบ้างดีกว่านะเพื่อนๆฝั่งนู้นเขาแบนมาลอด เขาเลือกแบนมาลอดเขาเลยหยิบพวกทาร่าพวก มอทอสมาเนาะส่วนตอนแรกผมก็คิดอยู่ในใจว่าผมจะเล่นซานิสหรือเล่น Allain ดีเนาะเพราะตานี้ดูแล้วขาตายเยอะขาตายเยอะแล้วหนึ่ง แล้วก็ ไอพวกนี้มันเป็นพวกแท้งอะเลือดมันเยอะเราก็ต้องเล่นตัวละลายแท้งอะ อย่างเช่น Allain เฮ้ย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 ใคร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  บอนี่บอนี่โอเคเมฆเขาเดินขึ้น ชาลอตจบล่าง ชาลอตจบล่างนะเพื่อน โอเคข้างบน3ตัว มันคงน่าจะรู้แล้วว่าเราน่าจะออกไปซัดกับทาร่าผมคิดว่านะ ชาลอตลงแล้วตอนนี้เหลือโบนี่ผมยังไม่โอเคโบนี่ลง โอเคขีหมดเคลียร์เลย เราไม่ต้องรีบบวกอะไรเพื่อนตัวเรามันชนะอยู่แล้ว รอขึ้นดาบกี้ตัดเลือดนะ เออ อ๋อเข้ามังกรไปแล้ว ตาเบอร์ตีมก่อนเลย ตอนนี้ผมไม่ได้เอา EQ มานะเพื่อน ตอนนี้ผมไม่ได้เอา EQ มานะเนื่องจาก เรียกว่าไงดีวะ ผมอยากปกติไม่อะไรผมจะเล่นเป็น flicker เนาะ ตอนนี้ผมอยากเล่นเข้าออกเข้าออกหน่อยก็เลยเอา flicker มาดีกว่า เฮ้ย ตามเบอร์ตีมก่อนกันซีซี ทางนี้ลงก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราขึ้นบนเอง คลิปกลางเสียดายคลิปกลาง เออ อติยัดลง แปะ ใครคิวไปแล้วนะเพื่อนๆอ้าวออก หลักกี้กันอ้าวเรื่องหลังป้อมเราเก็บไปแล้วนี่หว่า เขาเอ็กคิวไปแล้ว ไหวปะวะ <laughs> ไม่ไหว เลือดน้อยไป ถ้าเสียงตายผมเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจาก ไปประชุมมาหัวหน้าแผนกผมไม่สบายนะก็เลยลากแห่กันไปหมดเลยทั้งผมทั้งแฟนไม่สบายกันหมดเลยตอนนี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะฮะ ที่ทำไมตอนนี้ดูเล่นโยนๆ นั่งเล่นตอนนี้นี่โอ้โหน้ำมูกนี่เต็มจมูกไปหมดแล้วเพื่อนๆผมอะตอนนี้ หน่วงๆไงไม่รู้ รับเลยรับเลยรับเลย รับเลยรับเลยตัดเลยตัดเลยชับชับชับ ถ้าบน timing ชาลอตก็น่าจะอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมละมั้ง ตีไปตีไปตีไปดูดเลือด ตัวเรา trade ได้อยู่แล้วนี่ใครยังไม่มีตัดเลือดนะเนี่ย แต่ความกลางชั้นนะดิ ชาลอตน่าจะขึ้นมาบน ผมยังมี ulti อยู่โอ้ เฮ้ย โอ้โหโจ๊กมันบาบน <laughs> ข้างล่างได้ยังวะข้างล่างได้แล้วโจ๊กมาบนเพื่อน โจ๊กเขาสลับแล้วเพื่อน โอ้ย โอ้ขนาดชุดอยู่ใจ ชุดอยู่ใจโอ้โจ๊กมันวิ่งมาฟิกเลยนะเว้ย <laughs> โอ้แต่ตาที่เราก็เล่นหาด้วยแหละ ผมไม่นั่งกดกับเพื่อนมาคอนต้นๆนี่แหละโอ้โห โคตรฮา เราเนี่ยฮา <laughs> เล่นแบบไม่ safe เลย <laughs> เราจะต้องนั่งปรับจูนสติกันสักตาสองตาตาแรกตาสองตาสองตาสามโอเคเข้าที่เข้าทางแล้ว ตรงกลางน่าจะได้นะ ตัดเลือดตัดเลือด จ็อกเกอร์อยู่นี่นะเพื่อน ตรงกลางกูแย่เลยเว้ย slow ไว้ก่อน slow ตาเบอร์ตีม slow ไว้ตาเบอร์ตีมไว้ ซานินเข้ามาเราถึงเอานะเพื่อน แต่โจก็ไม่มี flick อะ บนสองหยองฝัน งานเรานี่ <laughs> เราขัดตรงนี้แม่งเลย <laughs> เล่นลึกเลยอติกูก็ไม่มี กูเล่นสลึกเชียว <laughs> แครี่ตีป้อมไปไหน ตัวตีป้อมกูไปไหน ลงหัวมาไปไหนกันหมดเพื่อน โอ้ยไปไหนกันหมด เห็นไหมถ้าเรามี ulti เราจะมีจังหวะแบบนี้เว้ยเพื่อนเอ้ยถ้าเรามี flicker เราจะมีจังหวะแบบนี้เว้ยถ้าเมื่อกี้ผมเอา execute มาโอกาสตายค่อนข้างสูงนะเพื่อนอันนี้เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆเนาะ เขาเรียกว่าการเอาตัวรอด หรือว่าหนีอ่ะเรียกง่ายๆ <laughs> ฮัลโหลเพื่อนไอตัวเคลียร์ป้อมอยู่ไหนไอตัวเคลียร์ป้อมกูดันไปนู่นแล้วฮัลโหล เอาไอ้สองตัวนี้ก่อนมันไม่มีตัวยืน โอเคมันมีตัวยืนเอากลางคืนยัง ไม่มีตัวยืนแล้ว โอ้ย ทำบนก็ได้ รอฉันด้วย ไอ้สันนี้ออกของแล้ววะ ออกของ damage เพื่อนเองออก เป็น full tank ก็ได้นะต่อให้เล่นป่าก็เถอะ เออ เดี๋ยวเราได้ตัดเลือดก่อน เราได้ตัดเลือดก่อน เราได้ตัดเลือดก่อนเพื่อนตอนนี้กูไม่ไหวแล้วเพื่อน ไม่ไหวแล้วเพื่อน กูไม่ไหวแล้วเพื่อน ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่แหลมไม่แหลมเลือดแค่นี้ไม่เล่นอ้าวเฮ้ยทำไมไม่กลับอ่ะ เป็นไรวะ 2-3 รอบแล้ว อ้าว เฮ้ยแวงกูฮัลโหลไม่รวมกลุ่มบ้างเหรอ <laughs> พวกกูด้านล่างเดียวเลย ตัดเลือดตัดเลือดใกล้ได้แล้วเดี๋ยวออกก่อนสะท้อน ยิงไปยิงไปเพื่อน ตาเบอร์สตรีมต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 ีม ตีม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 เมกะเคียวแล้วก็ตายไป เมกะเคียวแล้วก็ตายไป มันต้องไปให้สุดเพื่อนนะมันก็เข้าขนาดนี้เราอะ สุดจัด เมื่อกี้ mega kill ป่ะน่าจะ mega kill นะ mega kill กอดท้อนเหรอ กอดท้อนเดอะดิวเชอร์ กอดท้อนก่อน กอดท้อนกับโจ๊กเกอร์มัน กอดท้อนแหละกอดท้อนแหละ คือเลือดมาก่อนเลยเกาะสองอันชิ้นเล็ก ผมต้องเล่นออไฟแล้วว่ะ ต้องมายืนเป็นแนวหน้า ทางนี้อ้อมมาแล้วทางนี้อ้อมมาแล้ว เก่าหัวเลยเราอ่ะทางนี้อ้อมมาแล้วตาเบิร์ดตีอยู่มีตัดเลือดมีตัดเลือดแล้วแวร์กูไปตายทำไมตรงนั้น ฟิก มาเนี้ยเรามีปัญหาเรื่อง carry เว้ย คือเราไม่มีตัวยิงป้อมมันดูเจิร์กเอ้ยดูเจิร์กดูเจิร์กเจิร์กอะไรเหรอโจ๊ก นี่ เจ๊เอ๋นี่ไงโอเคโจก็จ่ายอันนี้นะอันตีนะ ตอนนี้เจเพื่อนตอนนี้เจเพื่อนแค่จะเอาป้อมเฉยๆ <laughs> แค่จะเอาป้อมเฉยๆเอ้ยลีนะลีนะ กระดาษทิชชู่ เอ้ย อ่ะ แวนเอียงไปบอล ยิงแวนเราเล่นกับเพื่อนดีกว่า หลายไปเราไม่มี damage จาก carry เท่าไหร่เลย แวนเราไปแยกดันเราไปล่างก่อน หนีหนีหนีเชียวหนีเชียว หนีเชียวหนีเชียวปล่อยเขาหนีไปแล้วเพื่อนเราจะได้ดัน wave ต่อเลย คิดว่านะ ไม่อยู่ โอ้โห โอ้ตาเบิร์ตตีไปเลย ฝั่งมันมาหากูแจ๋วจริงๆ <laughs> แต่ฝั่งกูเนี่ยไม่มีมาหากูเลย ก็ตามสูตรนะเพื่อนลองสังเกตดีๆนะฝั่งเขาเห็นไหมชาลอตตัวผมฝั่งเขามารับแต่ฝั่งผมสู้กับชาลอตไม่มีใครมารับผมเลยจริงป่ะ ต่อให้เราแหลมก็แต่มันก็เป็นปกติของ offlane อ่ะมันต้องไปดันอ่ะ ดูดิเขามารับ เขาแต่เขาไม่มารับเรา ชีวิตมันเศร้าเนาะ <laughs> หยอกหยอก แต่ตานี้ damage มันเยอะนะแต่ตัวมันเข้าก่อนไม่ได้ ผมเลยต้องบิวของแท้งขึ้นมาหน่อยแล้วตอนแรกถ้าดัน ซาริเขาออกเป็น full tank นะเพราะตัวเขาดีก็มี damage ผมจะไม่ออกของกันนะผมรอเข้าจังหวะ2จังหวะ3เลย บอนี่ โอเค ยังไม่เอาไป เหมือนเขารู้เลยว่ะทำไมเขาเดินกลับอย่างนั้นวะ เขาเห็นเราเหรอไม่น่านะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยจ้ามาหน่อยจ้า ไม่ได้อะ ป้าบทได้ไหม อ้าว เอ้ยเจริญแล้ว เจริญแล้ว บึ้ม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 ตามเบอร์ตีตามทีทีเลย อืมอืมอืมเออ เออ ไอจังหวะหน้าเข้าไม่เข้าแกน โอ้ย ตอนนี้จริงๆถ้าจะชนะนะเพื่อนต้องยืนกัน4 คนนะผมไปแยกดันได้ เพราะตัวผมมันแยกได้อยู่แล้วสบาย เพราะอย่างซานิสไม่น่าแยกอะเพื่อนๆซานิสตัวเขาบางกว่าเราเนาะ เออ เพราะอย่างตัวผมมันดันได้ตัวผมดันได้แยกได้ วางใบวางบอจู้จู้ เออ เออ ยิงไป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  เอ๊ะทำไมอยู่ดีคดีมันเผ็ดวะ <laughs> อยู่ดีคดีมันเผ็ดอีกแล้วเหรอ ไปลากคนอื่นจ้า เออ ตัวกูทุ damage กูยืนอยู่สักพักแล้วมากันได้ยังมากันได้ยัง มากันได้ยังดู ดูเพื่อนดู ยืนรับ3 ตัวอยู่สักพักแล้ว โอ้ยตามมาหน่อยเถอะ เก็บ mage ได้เก็บ carry ได้ โอ้ อ้าวยืนนิ่ง คืออะไรจะบอกว่าเน็ตกูหลุดอะ <laughs> ไม่จริงนะ อ๋อไม่ใช่ เออปวดหัวว่ะ โอ้เมื่อกี้ผมยืนรับตั้งนานแต่ฝั่งเขาน่าจะมีตัดเลือดแล้วมั้งเนี่ย ก็ยังไม่มีนี่หว่า อย่างวะ ผมยืนรับ damage ได้ผมยืนนัวอยู่ใน fight ได้แต่ไม่มีคนตามอะเพื่อนๆลองดูอย่างฝั่งเขาดิฝั่งเขาแม่งตามมาโคตรดีนะทำไมพอเป็นฝั่งเรามันไม่ตามวะ ผมไม่เข้าใจวะหลายเกมแล้วแขกก๊อตอีก โอ้คนก็เยอะกว่าไม่ไปโซนก๊อตสบายแล้วกู เดี๋ยวจะเชื่อ เดินแหลมแม่ง ตัวหลุดแล้วเพื่อน คนก็เยอะกว่าไม่ไปโซน เอาตามสภาพ แล้วก็เต็มที่ของเราแล้ว <laughs> รวมเลยรวมเลยดันดันจบจบไป อืม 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 แจ๋ว <laughs> แจ๋ว สบายแล้วกู เฮ้ย แพ้แก้ว <laughs> เอาละครับก็ยังไงว่าครับเพื่อน Allain offlane เนาะก็จะประมาณนี้เนาะมันน่าจะแพ้แหละ เพื่อนไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจกันเราก็เต็มที่เนาะ ลองดูจังหวะที่เขารับก็ดีแล้วจังหวะดูที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยยืนอยู่สักพักใหญ่ๆนะไอ้สองตัวตรงกลางเนี่ยไอ้ carry กับไอ้ เนี่ยผมก็รู้แหละว่ามันเคลียร์ creep แต่จังหวะนั้น creep มันก็ยังชนอยู่มึงมาก่อนก็ได้creep มันยังชนอยู่ ไม่เป็นไรก็มาใหม่รู้สึกดาวมันได้ยากเนาะตอนเล่นทีม5กับเพื่อนได้ดาวง่ายกว่านี้อีกนะถึงเราจะเล่นบื้อๆก็เถอะอันนั้นทีมแบกไงอันนี้เรา solo rank เนาะมันก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ต่อไปด้วยนะทุกการกดไลค์ของเพื่อนทางช่องเราประกาศมองเห็นจะมากขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ ไปแล้ว see you ดูดิไอ ID นี้ขึ้นแค่คอมยังยากเลย ID อื่นไปคอนต้นแล้ว <laughs> ก็จะมาเล่น ID นี้จนกว่ามันจะขึ้นคอนให้ได้เอาคอมก่อนแล้วคอนไม่รู้มันจะ re-rank วันไหนเนาะก็เมื่อกี้ see you แล้วโอเคไป bye